สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอดู ยูทูป อรมณีจันทร์ คลิปนี้ คลิปนี้จะเป็นคำทำนายของชาวราศีมังกรกับชาวลัคนามังกร ในเดือน สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราก็มาเริ่มกันเลยนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะ หากจะกล่าวถึงดวงทั่วไปของชาวราศีมังกรกับชาวลัคนามังกร คลิปนี้นะคะก็จะตัดเวลาตั้งแต่ สิบหก ท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก สิบหก มกราคมจนถึงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ ใช้ดูได้ทั้งราศีมังกรกับลัคนามังกร หากจะกล่าวถึงความ ความรู้สึกและอะไรหลายๆอย่างที่ชาวราศีมังกรเป็น พลังงานของไพ่บ่งบอกว่า คุณมีทั้ง ด้านมืดและด้านที่มันสว่างสดใสในตัว เหมือนกับว่าคุณอะต่อสู้กันอะระหว่าง ความดีและ ความ เลวนั่นเอง คุณเคยดูการ์ตูนไหมที่ว่าเวลาผู้ชายคนหนึ่งอะจะตัดสินใจทำอะไรอะ มันจะมีความคิดแบบแวบๆอะประมาณว่าแบบ เหมือนกับว่า อยากจะทำชั่วอยากจะ อยากจะตัดสินใจในสิ่งที่มันผิดผิดน่ะ เหมือนกับว่าคุณน่ะจะมีความรู้สึกเหมือนมีอารมณ์สองฝ่ายที่มัน พุ่งขึ้นมาเนี่ยเหมือนคุณน่ะ มีความคับแค้นใจมีความโกรธ อารมณ์ของคุณนะในช่วงเดือน ในช่วงเดือนสิงหาคมเนี่ยคุณมีอารมณ์แบบพลุ่งพล่าน พลุ่งพล่านทำเอาคุณเครียดเลยนะเนี่ยไม่มีความสุข ในเดือนสิงหาคมเนี่ยถ้าถามว่าคุณมีความสุขไหม คุณไม่ค่อยมีความสุขนะ แต่ในด้านหน้าที่การงานของคุณเนี่ยกลับ เจิดจรัสโดดเด่นเป็น เดอะสตาร์ ในด้านหน้าที่การงานของคุณเนี่ยคุณมีความเจิดจรัสและก็โดดเด่น คุณ จะมีความรู้สึกแบบ คับแค้นใจอ่ะแบบโกรธอ่ะมีความ อาฆาตพยาบาทน้อยเนื้อต่ำใจกับบางสิ่งที่ มันไม่มีความเป็นธรรม คุณรู้สึกโกรธ คุณรู้สึกแค้นคุณรู้สึกอาฆาต สองใบเนี้ยคือถูก โกงถูก เอาเปรียบ ใครกันเนาะที่มาเอาเปรียบท่าน ท่านเนี่ยมีความโกรธมีความ มีความโกรธมีความอาฆาตพยาบาทมีความ คับแค้นใจอ่ะ แล้วคุณก็มีความเสียใจอยู่ในสิ่งที่ตัวเองอ่ะทำลงไปมันเป็นเหมือนแบบ คุณอาจจะตัดสินใจทำสิ่งไม่ดีลงไปในเดือนสิงหาคมเนี่ยคุณจะมีการตัดสินใจผิดๆแล้วสิ่งนี้ทำให้คุณน่ะ ก็รู้สึกเสียใจภายหลังที่คุณน่ะได้ตัดสินใจผิดๆลงไป ซึ่งตัวคุณเองก็รู้สึกแย่กับสิ่งที่มันเกิดขึ้น แต่เพื่อนและคนที่คอยประคับประคองให้กำลังใจคุณเนี่ยเขาจะชักนำคุณน่ะไปในทิศทางที่ดี ในเดือนสิงหาคมเนี่ย เหมือนคุณน่ะจะไป ดูพวกขันน้ำมนต์น่ะ หรือไม่ก็ใช้แบบ หาเลขปะ อาจจะเอาเลขที่บ้านไปเล่นหวย หรือไปหาพวกเลขขันน้ำมนต์น่ะ เพราะคุณน่ะ รู้แล้วว่าสิ่งที่คุณต้องการมากที่สุดนั่นก็คือเรื่องเงิน อดีตรักที่มันผิดหวังเนี่ย คุณก็ปล่อยมันไป คุณฝากดวงไว้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณฝากดวงไว้กับดวงดาวบนฟ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งที่คุณต้องการมากที่สุดในตอนนี้คือเงิน คุณอยากมีความรู้มากขึ้น สิ่งที่คุณปรารถนาในจิตใจ สิ่งที่ตัวคุณน่ะมีความปรารถนาในจิตใจนะ สิ่งที่ท่านน่ะมีความปรารถนาในจิตใจที่มันซ่อนอยู่ในจิตใจ สิ่งที่มันอยู่ในจิตใจของคุณน่ะ คือคุณน่ะอยากจะก้าวหน้า อยากจะมีความรู้ สิ่งนี้มันทำให้คุณน่ะมีความเครียด มีความวิตกกังวล คุณมีดวงจะ โด่งดังและมีชื่อเสียง ในเดือนสิงหาคมเนี้ย การเงินของท่านเนี่ยไม่ถือว่าแย่ ให้คุณเนี่ย รู้จักคำว่าการปล่อยวาง คุณควรจะปล่อยวาง ลืมความยุ่งยาก ลืมความปรารถนาในใจ ลืมความอาฆาตพยาบาท ทัศน- ทัศนคติที่เลวร้ายอ่ะ มันทำให้คุณเนี่ยมีจิตใจที่คับแคบและมีความอาฆาตพยาบาท คุณมีความอาฆาตพยาบาทอยู่ในจิตใจ เป็นเดือนที่ชาวราศีมังกรเนี่ย มีความอาฆาตพยาบาท ในเดือนสิงหาคมนี้ คุณจะใช้จ่ายเงินมากจนเกินไป คุณมีความใคร่ มีความต้องการ มีความปรารถนาในเพศตรงข้าม คุณปรารถนาที่จะแต่งงาน คุณต้องการที่จะมีความสุขในเรื่องเซ็กส์ คุณต้องการที่จะมีความสุขในเรื่องเซ็กส์ คุณปรารถนาการแต่งงานและการเริ่มต้น ในความรักที่ดีๆ นี่คือสิ่งที่คุณ มีความปรารถนาในในจิตใจของคุณนั่นเอง ก็มาดูกันต่อนะคะ คุณเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูงนะเนี่ย และมีความช่างฝันช่าง จินตนาการ คุณสนใจทางด้านโหราศาสตร์ สิ่งที่ซ่อนอยู่ในใจของคุณน่ะ นั่นก็คือว่าคุณมีความ ทะเยอทะยานที่ มาก หากจะให้ เปรียบนะ เหมือนคุณน่ะ มีความคับแค้นใจอะไรบางอย่างอ่ะ คุณก็เลยต้องการที่จะก้าวหน้า คุณต้องการที่จะก้าวหน้า จะมีการเดินทาง จะมีการเดินทางไกลหรืออาจจะมีการไปเที่ยวต่างประเทศ มีเกณฑ์เดินทางไกลอาจอาจจะไปเที่ยวต่างประเทศ คุณต้องการที่จะเปลี่ยนบรรยากาศหรือ สลัดความทุกข์ในใจออกไป มันมีความ มันมีความทุกข์ บางอย่างที่คุณน่ะ เก็บกดมันไว้อ่ะ คุณต้องการที่จะก้าวหน้า คุณจะเปลี่ยนบรรยากาศเพื่อให้ตัวเองอ่ะมีความสุขมากขึ้น คุณจะได้รับข่าวจากทางไกล คุณจะมีความสุขกับการ อ่านการ์ตูน ดูหนัง ดูหนัง ฟังเพลง อ่านการ์ตูน หรืออ่านนิยาย นี่คือแม่มด นักเขียน คุณจะมีพลังบางอย่างอยู่ในตัวคุณน่ะ ที่ว่าคุณมีความสุขใน คุณมีความสุขในโลกจินตนาการของคุณ คุณมีความสุขในโลกจินตนาการ เหมือนคนที่เป็นนักเขียนเนี่ย เขาก็จะมีความสุขในโลกของเขา คุณสนใจทางด้านโหราศาสตร์ คุณมีความสุขกับการอ่านการ์ตูน อ่านนิยาย ฟังเพลง อะไรประมาณเนี้ย คุณจะได้รับข่าวดีจากทางไกล ในเดือนสิงหาคมเนี่ย คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงชีวิต คุณต้องการที่จะมีความเข้มแข็ง จากภายใน และคุณ มีความมุ่งมั่นที่จะประสบความสำเร็จ เพราะนี่คือก้าวที่ทรงพลัง Stepping into power คุณต้องการที่จะพัฒนาตัวเอง นี่คือ สิ่งที่คุณเป็น คุณต้องการที่จะพัฒนาตัวเอง นี่คือสิ่งที่คุณเป็น ค่ะ จบค่ะ ท่านใดที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครู กรุณาแอดไลน์มา เอ๋จะทิ้งที่อยู่ไว้ ใต้คลิปค่ะ